เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับกับ แฟนคลับล่าหุ้น ใครยังมักล่าหุ้นบอกกันจัดไปครับถ้ามักแนวทางทั้งช่อง Tomนิตเนาะ Tomนิตก็ไม่มีอะไรจะให้ ไม่มีอะไรมากมายถ้ามักก็จัดบ่มักก็เลื่อนผ่านสำหรับล่าหุ้นแฟนคลับล่าหุ้นโอเคไหม โอเคกันอยู่บ่ กะ บ่รู้ว่าท่านผู้ชมเล่นแบบไหนนะ อันทาง Tomนิตกะบ่อยากให้ รูดสอง ให้รูดสองตัวประมาณว่านะถ้ารูดหนึ่งตัวมันก็อันตรายเนาะหรือว่าท่านผู้ชมจะเล่นแบบไหนก็ได้นะที่มันได้ตังค์อ่ะ คือว่าผู้ชมตัดสินใจเลยครับผม มันอยู่ที่ดวงที่บุญอย่าลืมไปทำบุญทำทานด้วย อันดับแรกเนาะ สำหรับล่าหุ้นของเราก็ จัดไปครับมันมันมีทั้ง วี ไอ พี แล้วก็ไม่ วี ไอ พี เนาะล่าหุ้นนี่ ผู้ใดมักเล่น วี ไอ พี หรือว่า ธรรมดาก็จัดไปโหลดครับมันก็ออกได้เบิดแหละเนาะ มันอยู่ที่บุญที่ดวงด้วยมา อยากว่าหลายยายห่างมันวิ่งวิ่งวิ่งคือว่ามันเมาแล้ว มันเมาแล้วมันเหนื่อยแล้วเนาะเหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันนี้ลุ้นฮานอยก็เหนื่อยแล้ว แต่ว่าหุ้นเข้าดีฮานอยดีครับผมนะเจาะไปเข้าเลย ก็เลยนั่งจมๆอยู่เนี่ยวิ่งวิ่งนี่แหละครับผมนะมา พรุ่งนี้ครับยี่กีบวกล่าหุ้น ยี่กีบวกล่าหุ้นประจำงวด หนึ่งเดือนกรกฎาคมพรุ่งนี้ครับ รูดสองตัวหกกับแปดจัดไป รูดสองตัวชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่างรูดสองตัวหกกับแปดจัดไปครับพี่น้อง หกกับแปด พรุ่งนี้ล่าหุ้นบวกยี่กีไหมครับพักผ่อนนอนหลับฝันดีกันเนาะพรุ่งนี้ตื่นมาได้ เผื่อโชคดีถูกรัฐบาลถูกทั้งฮานอยถูกทั้งลาวนะครับผม สำหรับมื้อนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ